ครับก่อนอื่นสวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนที่ศูนย์ฝึกขับขี่ปลอดภัย Honda สมุทรปราการนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ของเรามันเป็นเลเวล2นะฮะเขาเรียกว่า skill บิ๊กไบค์ เดี๋ยวจะทบทวนขั้นตอนต่างๆให้แล้วกันเนาะวันนี้จะไม่อธิบายเยอะจะเน้นให้ขี่เยอะเพราะต่างๆเราเยอะมากเลยนะครับก้าวขึ้นนะครับ สำคัญอยากให้มองหลังไว้นะครับเพราะว่าให้ความปลอดภัยนะครับด้านหลัง มองกว้างไกลเลี้ยวซ้ายมองซ้ายครับเลี้ยวขวามองขวานะครับปลายเท้าของเขาต้องชี้แนวกระบังลมหรือชี้ตรงไปด้านหน้าเพื่อเป็นการ ถ่ายเทน้ำหนักเวลาเลี้ยวนะครับถ้าข้างล่างมัน หลวมนะการถ่ายเทน้ำหนักไม่ดีเวลาเลี้ยวมันจะเลี้ยวไม่ได้ข้างบนมันจะเกร็ง
วอร์มก่อนนะครับวอร์มก่อนนะครับทุกคน
ฉะนั้นลักษณะตัวผู้ขี่ครับจะประมาณอยู่ที่เดิมเลย นะครับจะประมาณอยู่ที่เดิมเลยถ้าเราใช้ในเรื่องของการขับขี่แบบปกติ ออกตัวครับเร่ง เบรก เร่ง เบรก